สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบัณฑิตจุฬาก้มกราบพ่อพนักงานขับรถเก็บขยะทั้งชุดครุยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นและประทับใจกันเป็นจำนวนมากแม้เรื่องราวจะเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และแม้เรื่องราวจะผ่านมานานแล้วก็ยังห้ามให้ใครหลายคนต่างซึ้งเมื่อนึกถึงเรื่องราวดังกล่าวไม่ได้เมื่อผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่ากล้านรงค์ศรีสกุลได้โพสต์ภาพความประทับใจบัณฑิตกำลังก้มกราบพ่อขณะสวมชุดครุยของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อมระบุข้อความว่าพ่อผมทำงานที่ไม่ได้เลิศหรูอะไรหลายคนคงนึกภาพไม่ออกแต่ภาพที่พ่อทำงานผมเห็นมาตั้งแต่เด็กก็เคยไปทำงานกับพ่อนั่นแหละพ่อเป็นพนักงานขับรถเก็บขยะงานที่พ่อทำบอกเสมอว่าต้องแย่งหนอนกินคือแย่งหนอนที่อยู่ในขยะเป็นการเปรียบเทียบสมัยเด็กหลายครั้งที่อายในความเป็นตัวพ่อว่าทำไมพ่อเราไม่แต่งชุดเท่ๆแบบคนอื่นที่เป็นทหารตำรวจทำไมนะพ่อไม่เท่เลยพอโตขึ้นเรากับพ่อเหมือนมีความฝันร่วมกันพอผมจบน้อยเรียนไม่สูงแค่ป สี่ ความฝันของพ่อคือการเห็นลูกเรียนพ่อบอกเสมอว่าไม่มีสมบัติอะไรจะให้ได้อย่างครอบครัวอื่นเขาแต่ให้ได้คือโอกาสทางการศึกษาผมมีความฝันอยากเป็นทหารแต่พ่อไม่มีความรู้เราก็งมไปด้วยกันเหนื่อยไปด้วยกันผมสอบไม่ติดเตรียมทหารผมเข้าใจว่าพ่อไม่ร้องไห้แต่มารู้ทีหลังว่าพ่อแอบไปร้องไห้ผมยังไม่เคยทำความสำเร็จได้สักครั้งตอนประกาศผลสอบจุฬาพ่อไม่ทำงานลางานมาเพื่อดูผลสอบของเราว่าเราผ่านไหมพ่อบอกว่าพ่อมีความสุขลุ้นระทึกมากจนเมื่อผลสอบว่าติดพ่อบอกนั่งน้ำตาซึมจุฬามันคือความภูมิใจของครอบครัวเล็กๆของผมตอนเรียนมหาลัยมีครั้งหนึ่งตอนปีสี่พ่อโทรมาถามไหมว่าน้อยใจไหมที่มีพ่อเป็นพ่อเราถามว่าน้อยใจเรื่องอะไรพ่อตอบว่าก็ที่พ่อทำได้ไม่เท่าพ่อคนอื่นอยากไปไหนอยากกินอะไรก็ไม่ได้เต็มที่ต้องประหยัดเราบอกพ่อว่าพ่อพ่อจบมาเท่านี้ทำงานเท่านี้แต่พ่อสามารถทำให้ลูกคนเก็บขยะคนนี้มายืนตรงนี้ได้แม็กไม่เคยคิดว่าน้อยหน้าใครและแม็กซ์ภูมิใจที่มีพ่อเป็นพ่อพ่อเงียบเหมือนได้ยินเสียงสะอื้นผ่านทางโทรศัพท์เราน้ำตาซึมไปด้วยอยากพูดอะไรหลายอย่างในหัวมันเต็มไปหมดแต่พูดไม่ออกวันนี้ถ้าให้พูดก็คงลำบากขอเรียบเรียงเป็นข้อความให้พ่ออ่านสั้นๆขอบคุณที่มีพ่อเป็นพ่อขอบคุณที่สนับสนุนทุกอย่างขอบคุณที่เหนื่อยไปด้วยกันร้องไห้ด้วยกันซึมไปด้วยกันเพราะเราเปรียบเสมือนพระในบ้านซึ่งคนแก่คนเฒ่าบอกว่าอะไรก็ไม่ดีเท่ากับพระที่บ้านที่มีอยู่สององค์คือพ่อกับแม่ของเราเราจึงควรรักและเคารพท่านเพราะท่านนั้นอยากให้เราได้ดีเพราะไม่มีพ่อคนไหนที่อยากให้ลูกเป็นคนเลวประพฤติตนไม่ดีเช่นบางทีเราจะไปเที่ยวพ่อก็จะเตือนว่าอย่ากลับดึกนะลูกเมื่อเราได้ยินประโยคนี้จะตอบไปว่าพ่อผมโตแล้ว คำพูดของพ่อนั้นมาจากความห่วงใยอย่างแท้จริง วันนี้ก็อยากให้พ่อมีความสุขกับความสำเร็จที่เราเหนื่อยมาด้วยกัน ขอบคุณจริงๆ ลูกคนเก็บขยะคนนี้ทำให้พ่อของมันภูมิใจได้แล้ว พ่อไม่ต้องอายอะไรใครทั้งนั้น เพราะพ่อคือพ่อคนดีที่หนึ่งไม่แพ้ใคร แม็กซ์ภูมิใจ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ